สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก สำหรับเช้าวันนี้สดใสแล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ ดอกบานบุรีสวยๆ แล้วก็มีไม้แปลกๆมาฝากนะคะ ต้นนี้ยายก็เพิ่งได้มาปลูกไม่นานมานี้เองนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่สวยแล้วก็แปลกตาดีเป็นต้นไม้ที่เรียกชื่อต่างถิ่น ก็จะเรียกชื่อต่างกันนะคะ ที่ยายทราบชื่อมาก็คือต้นห่อเงินห่อทอง บางคนก็เรียกห่อเงินห่อทองด่าง บางคนก็เรียกห่อเงินห่อทองเฉยๆนะคะ แล้วบางแห่งก็เรียกชื่อเขาว่าต้นเศียรนาคราช บางแห่งก็เรียกว่าต้นเศียรพญานาคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยายคาดการณ์ว่า ต้นไม้ประดับใบสวยต้นนี้เขาเรียกชื่อตามลักษณะของใบ ลักษณะที่ยายได้มาก็จะเป็นหัวที่คล้ายหัวเผือกแล้วก็หัวบอนประมาณนั้นนะคะ ลำต้นใหญ่เชียวล่ะค่ะ แล้วก็มีก้านที่สีลายๆ ดูลักษณะใบค่ะท่านผู้ชม เหมือนกับเศียรพญานาคไหมคะ ใบเขาจะมีลักษณะแข็งๆ แล้วก็ห่อๆเข้าไป ลองจับดูนะคะ ใบก็จะมีความ เอ่อ มีความ คือสักๆมือนะคะ แล้วก็จะเป็นห่อๆแบบนี้ สวยแปลกตาดีค่ะใบสวยแปลกตามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความลายความด่าง มีความด่างของสีใบ ส่วนลำต้นนะคะ ก็จะ อ่า มีลายๆเหมือนกับว่านพระยาจงอางประมาณนั้นนะคะ ต้นเล็กๆ อันนี้ก็จะมองเห็นลายยังไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ต้นโตๆที่ที่ต้นคลิปที่ยายให้ดูนะคะเขาจะมีความลาย ส่วนใบก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนี้นะคะ ก็คือเขาจะห่อห่อสวยแปลกตาดีทีเดียวเชียวล่ะค่ะ ตามที่ปลูกมานะคะ เขาดูแลไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เรื่องน้ำก็ไม่มีปัญหา เรื่องดินปลูกก็ไม่มีปัญหา ดูที่ใบค่ะ มีความด่าง มีความสวย แปลกๆตานะคะ ดูแล้วก็ไม่เบื่อ อันนี้เป็นต้นเล็กอยู่ในกระถางเล็กอยู่นะคะ เขายังจะโตไปมากกว่านี้ ถ้าไม้ประเภทนี้นะคะ ถ้าเอาปลูกลงดิน โดยไม่บังคับในเรื่องของราก ไม่บังคับให้รากที่อยู่ในกระถาง ถ้าปลูกลงดินเขาจะโตมากๆเลยนะคะ ยายเคยเห็นที่บ้านของเพื่อน ต้นเขาจะโตขนาดท่วมหัวคนเลยค่ะ แล้วก็สวยมากๆ ใบก็จะใหญ่ แต่ใบก็จะห่อๆแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นอย่างที่ยายบอกเมื่อกี้นี้นะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะเรียกตามลักษณะของใบนะคะ ก็คือต้นเศียรนาคราช หรือต้นเศียรพญานาค บางคนก็เรียกเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็คือต้นห่อเงินห่อทอง อ้อ แต่บางแห่งก็เรียกต้นนี้ว่าต้นกวักทรัพย์ ต้นกวักเงินกวักทอง ไม่รู้นะคะว่าเป็นต้นเดียวกันไหม แต่ว่าแต่ละถิ่น แต่ละแห่ง แต่ละบ้านก็จะเรียกชื่อไม่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มีสาระสำคัญอยู่ที่ ส่วนมากแล้วที่ทราบมาก็คือปลูกตามความเชื่อ ถ้าเป็นร้านต้นไม้ที่ทำต้นไม้ต้นนี้ขายนะคะ คนซื้อก็จะไปซื้อไปหาตามความเชื่อ ว่าเป็นต้นไม้ที่มีความเป็นสิริมงคล ปลูกแล้วเรียกเงินเรียกทอง ปลูกแล้วเรียกทรัพย์ ตามชื่อที่ว่าห่อเงินห่อทอง นี่เป็นต้นใหญ่ดูกันชัดๆนะคะ ก้านเขาจะมีความลาย เหมือนกับว่านพญาจงอาง แล้วนี่ก็ต้นเป็นต้นโตที่ใบใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่ระดับหนึ่ง แต่ใบเขาก็ยังห่อๆแล้วก็เป็นเกลียว มีความแข็งมากๆเลยค่ะ แล้วแต่ละใบก็จะมีความลาย ความด่าง เห็นไหมล่ะคะ แต่ละใบก็คือห่อเข้าไป สมแล้วค่ะที่เขาเรียกว่าต้นห่อเงินห่อทอง แล้วถ้าจะบอกว่าห่อเงินห่อทองด่าง ก็ไม่แปลกใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละใบของเขามีความด่าง แล้วลำต้นก็ด่างขึ้นไปเหมือนกับว่านพญาจงอาง น่าจะเป็นต้นไม้น่าจะเป็น พืชตระกูลเดียวกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในตระกูลอะโลคาเซียหรือเปล่า แต่น่าจะอยู่ในว่านวงหรือในตระกูลที่ใกล้เคียงกันนะคะ จากที่ยายปลูกมาก็ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของน้ำในเรื่องของปุ๋ย เหมาะจริงๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ปลูกเพื่อความสวยงามแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ดูแลเขาเท่าไหร่ เพราะว่าเขาทนมากๆ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องอ่ารากเน่า ไม่มีปัญหาเรื่องโคนเน่า หรือไม่มีปัญหาในเรื่องของมีแมลงมากัดกิน แมลงอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเขาแปลกตา หรือว่าเพราะใบของเขามันแข็งมันหนาแล้วไม่อร่อยก็ไม่รู้นะคะ แต่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคและแมลงเลย เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลต้นไม้ สามารถนำต้นห่อเงินห่อทองหรือเศียรนาคราชต้นนี้นะคะ ปลูกไว้เพื่อชื่นชม เพื่อฟอกอากาศเพื่อเป็นสิริมงคลได้ แต่จะปลูกเพื่ออะไร เราก็ชื่นชมในการปลูก เพราะเรารักการปลูกนะคะท่านผู้ชม ปลูกไปเถอะค่ะ ปลูกเพื่อความสวยงาม ปลูกเพื่อฟอกอากาศ สำหรับวันนี้ยายขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ยายขอบคุณและสวัสดีค่ะ